โอเคมาเรามาลงแรงกันเลยดีกว่ามาก็ ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นานก็อยากจะลองลงแรงคนเดียวมั่ง นะ จะรอดหรือจะร่วงก็วัดดู <laughs> เราจะเล่น support เช่นเดิมเพราะเราคือ support ที่แท้ true เราเป็นตัว support ที่ดีที่สุดแล้ว <laughs> เอาอีเตียนี่แหละมาเลย วันนี้จะเจอคนไหม โอ้เจออยู่หนึ่งคนสองสามสี่คนโอเค เจอคนวันนี้ น่าจะหนักน่าดูนะวันนี้ skin ไม่ขึ้นด้วยโอ้ยเหี้ยอุตส่าห์ใส่ skin มาโอเคช่างแม่งไม่เป็นไรอ๋อแล้ว carry กู <laughs> มัวแต่อืดอยู่ ไอ้สัตว์ไปนำหน้ากูเราจะเอา stun ไปก่อนแล้วกันโอเคมาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหมาเลย มาที่ซินิก้าแล้วกาลีมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย กาลีเป็น support เหรอหรืออะไร หรือยังไงตะไบตีเข้าไปช่วยตี ปึ๊บ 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 คุ้มกัน หยอด เอาเลย ตีช่วย ตีช่วยซีนิก้ามาทำอะไรนี้ วางไข่ทุกปุ่มเลยนะมึงนะ นี่ อะไรเอาไม่โดนนี่โอ้โหไม่ อะไรวะเนี่ยเอาปลาไหลมา ปลาไหลไฟฟ้ามา โอ้โห นี่ไง โดน ไปเลยไปเลยโอเคดูเหมือนข้างบนนั้นจะมีปัญหากันอยู่ ไปเราไปช่วยกันเถอะ ช่วยทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ต้องไปแล้วมั้ง <laughs> ไอ้เหี้ยตายหมดเลย <laughs> โอเค นี่ไงมาดีดี เอาดีเอาดีเอาดีออกมาแล้วออกมาออกมาออกมา กล้าชี้ไม่กล้าชี้เอาหมุนหมุนหมุนยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เอ้ยแหลก ไอ้เหี้ย กระตุกจัด ยูหูไม่ยูหูอะไรนะ เกมนี้เหมือนจะไม่ค่อยได้ตัด เหมือนว่าเราต้องเล่นแบบนี้แบบเรียลไทม์ มันมีการสคริปต์ แต่จะมีตัดเป็นบางช่วงก็พอ โอ้ยกูจะตาย ว่าแต่คิโมโอ้ยเหี้ย อะไรมึงอะอะไรมึงอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ตั้งป้อมไม่ดูเลยคุณมึงแหมปอบเอ้ย มาตอนนี้กูจะแบก carry แล้วหรือ carry จะแบกกูก็ไม่รู้ แต่ทะลุทะลวง ป้อมนี่ให้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวเว้ย มันมาว่ะ อีเจนี่มา triple kill เลยใครตีวะ โอ้ฝั่งนู้น
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่
ยอด
ก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
โอเค เราว่าเรา อันแน่โผล่ตรงนี้แล้ว carry กูไปไหนอยู่เลนบนเยี่ยม อยู่แทนใคร โอ้ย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 บาซูก้าบาซูก้าไม่ใช่บาซูก้าไอ้เหี้ยปืนกล ไอ้นี่ไงสัตว์ นี่ พวกกูมาพวกกูเก่งเลย มาทำไม นี่ไงเอาไปแดกอี แป๊บ แฟรช มาไหม มาไหมมาไหมแล้ว carry กูไปไหนเนี่ย อ๋อแน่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 ไม่ได้แดกหรอก มานี่สิ เฮ้ยเน็ตไม่ค่อยดีด้วยขอโทษโอ้โหฝั่งนู้นอะไรวะน่า โอ้ ไม่เจ้าวุ้ย
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ
หายอะไร ฮิฮีเลยมึงมา มาฮิฮีกับกูมา มาฮิฮีมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยเน็ตไม่ดี แน่แน่ อย่าอย่าอย่า อย่านะ ปึ๊บ นี่ไง carry กูก็จะมาเนาะไอ้เหี้ยให้กูดันคนเดียวเวนถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาเปิดไมค์ด่าแล้วนะ <laughs> กูเปิดไมค์ไม่ได้เว้ย เห็นมันตุยแล้วมันโดนนาคอตเซตหยอไปแล้ว มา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 นี่มานี่ดิมานี่ดิกะลี กะลีมานี่ดิ มีปัญหากูอะ ฮะ มีปัญหากูอะ นี่ เนี่ย นี่นี่นี่ไงปลาไหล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 ชนเขื่อน นี่นี่ปลาไหลต้องกลายเป็นปลาดุกแล้ว <laughs> ใจสัตว์ป้อมกลางแม่งแตกหมดแล้วเหลือแต่ป้อมข้างๆยังไม่แตกโอเค เรากลับไปตีไอ้ปลาไหลชนเขื่อนดีไหมโอ้โหแม่งมันอยู่สองตัวเว้ยไม่ได้ไม่ได้ มันต้องวางแผนอะไรไว้ อันนี้อุ้ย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 แรงแรงแรง แรงอยู่นะจ๊ะ นี่ไงนี่ไงอะไรมึงอะอะไรมึงอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ เออโอ้โหแม่งเอ้ยเพื่อนกูไปอยู่ไหนเนี่ย โอเคไปต่อ เรียบร้อยแตกเจอคิกซี่กูเข้าไป มีน้อย GM ไหมเฮีย ตอนนี้ เหมือนทีมเรากำลังจะกลับมา top form แล้วนะฮะ นี่ไง กูวางอันนี้ไว้ก่อนเลย วางเคลียร์ creep มันก่อน มาดิ ออกมาดิ ออกมาดิ พวกมึงออกมาดิ โอ้ยเน็ตไม่ดี เน็ตแดงแล้วเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง อะไรแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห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 โอ้โอ้ยกระตุกกระตุกเน็ตไม่ดี เอ้ย อันนี้ก็ จังเลยอันนี้ก็จังเลยอันนี้ก็จังเลยอันนี้ก็จังเลย นี่ไงเออแล้ว carry กูไปไหนวะนี่ carry กูไปไหน
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ
เหี้ยเห็นแกแดกวะ คอสคิวเลย ใครวะ อยากจะกราบงามๆ
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ
ได้เลย <laughs> กูเถียงกัน กับตัวละครกูแล้ว นี่ เอ้ยนาคอสจะตุยไม่ได้นะเออโอ้โหแม่งมามันมา เอาโล่แล้วเออเอาดิอ้าวกูกลายเป็นเป้าโอ้โหแม่ง นี่ เอาเลยจังหวะนี้เอาเลย อาจจะมีสิทธิชนะ ได้อยู่โอ้เสียงรถมาจากไหนเนี่ยโอ้โหไม่เสียงดังโอ้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ชุลมุนมากเลยดูไม่รู้เรื่อง ดูไม่รู้เรื่อง ดูไม่รู้เรื่องข้าดูไม่รู้เรื่องไอ้หนู นี่ไงโดนซ้ำไปตาย ไอ้เหี้ย มึงชุลมุนไอ้เหี้ยตลาดนัดไอ้เหี้ย คนตีกันนะฮั่น โอเคชนะ เย้ Victory ที่ไม่ใช่อุลตร้าแมนนะ โอเค ชนะแล้ว ไป <laughs> ไปนอนดีกว่า เหี้ยเสียสุขภาพจิตมาเล่นเกมนี้